สวัสดีครับกุ๊กกั๊ก Channel ครับวันนี้กุ๊กกั๊ก Channel พามาที่วัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรนะครับอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะชมก่อนเดี๋ยวเราค่อยไหว้พระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น องค์ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโตข้างในก่อนเดี๋ยวเราค่อย เป็นรูปปั้นองค์ในหลวงรัชกาลที่9ที่ขณะที่ทรงผนวดนะครับ นี่จะเป็นร้านขายพวงมาลัยต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในก่อนนะครับแล้วเราค่อย มาซื้อพวงมาลัยนะครับ อันนั้นก็จะเป็น องค์พระนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศริมน้ำกันนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กุ๊กกั๊ก Channel ด้วยนะครับ
เอา ตั้งจิต อธิษฐานนะ ให้อำนาจส่วนกุศลบุญญาราศี ปัญญาบารมี ที่เราได้ตั้งใจให้บำเพ็ญให้เป็นไปนี้
อันนี้ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
จงได้สำเร็จเป็นประโยชน์โสตถิผล ไปยังปิยชนบุคคลอันเป็นที่รัก
ที่นี่ก็จะมี ให้อาหารปลานะครับ มีสะพาน
พ่อแม่ปู่ย่าตาทวด ผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งปวง
มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมน้ำฝั่งโน้นนะครับ
โดยที่สุดก็คือเจ้ากรรมนายเวรนะ
มีตลาดน้ำ
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรดวงชะตา
มีขนมไทยขายครับ
ที่จองเวรจองกรรมกับเรามาเนี่ย
มีลำไยสดนะครับ
จะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ขอจงได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลของเรา นะวันนี้เราทำบุญ เราก็จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เราโชคดีได้เกิดมาเป็นคน การได้เกิดเป็นคนทำให้เราทำบุญได้ ถ้าหากว่าไม่ได้เกิดเป็นคนไปเกิดเป็นอย่างอื่น ทำบุญไม่ได้บุญที่เราทำเนี่ยเป็นบุญต้นทุนตามติดตัวติดตนเราไปได้ทุกภพทุกชาติ ส่วนเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่ได้เกิด วิญญาณยังเร่ร่อนเป็นสัมภเวสีเป็นโอปาติกะอยู่ พวกนี้คอยหาจังหวะว่าเมื่อไหร่เราดวงตกหรือว่าเราประมาทโบราณก็บอกผีซ้ำซ้ำคอย หรือว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พอเจ้าเวรเจ้ากรรมนายเวรมาตามเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโตนะครับศาลาองค์หลวงพ่อโต
มันก็จะปรากฏ อุบัติเหตุเพศภัยเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าหากว่าเรากรวดน้ำอุทิศไปนะ
องค์หลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับ
ส่วนกุศลต้องได้รับแล้วก็จะได้อโหสิกรรม ไอ้ที่เหนื่อยนะไอ้ที่ป่วยก็หายไอ้ที่ตายก็ละนะตั้งจิตอธิษฐาน ว่าตาม เตชะคุณค่า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา
วันนี้เราจะจุดถวายประทัดหลวงพ่อโตด้วยนะครับ
ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน โอทิศแผ่ผล บุญกุศลทั้งปวง แด่บิดรมารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ญาติมิตรเพื่อนบ้าน ลูกหลานทุกคน
วันนี้เราจะถวายประทัด
จงได้รับผล
แก่องค์หลวงพ่อโตด้วยนะครับ
บุญกุศลทั่วหน้า
เพื่อเสริมโชคลาภบารมี
เจ้ากรรมนายเว ร ก่อกรรมทำเขต จองเวรกันมา โปรดจงรับรู้ อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตา สัตว์โลกเกิดมา แตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกียรติทุกข์ เหมือนกันทั้งนั้น
เดี๋ยวเราไป
จงเห็นใจกัน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
อกเขา
แล้วก็ประทัด
อกเรา
มาไหว้หลวงพ่อโตนะครับ
อินพรหมยมยักษ์ เทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง
เดี๋ยวแอดขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อโตก่อนนะครับ
เจ้าองค์เจ้าท่า
เดี๋ยวต่อไปเราจะไป
เจ้าวัด
ศา
เจ้าวา โมทนาคุณเรา
ลหลวงพ่อสำเร็จนะครับ
สุขสารอาเอา
ขอลาไปแล้วคร
สุขัสารล้านเข้า
บสวัสดีครับ